กราบสวัสดีวัยรุ่นทุนน้อยทุนเยอะทุกคนทุกท่านกันด้วยนะคะ วันนี้เรามาเจอกันในเกม ยากุซ่านะคะเกียรติแห่งยากุซ่านะจ๊ะของค่าย PG สล็อตค่ะ ทุกคนค่ะวันนี้เรามีทุนมีใจกันมาที่400 บาทนะคะ มาค่ะทุกคนขออนุญาตปรับ bet ละกันเนาะ ขออนุญาตเริ่มต้นกันที่ bet 7 บาทนะคุณพี่เพราะว่าวันนี้มีทุนกันมาแค่400นะจ๊ะ ค่อยเป็นค่อยไปนะคะ มาดูเกมนี้กันสี400 บาทไปรอดไหมนะทุกคนนะ โอเคเลย จัดไปคูณ4ดอกนี้ อุ้ย ดาบมาเต็มทุกแถวค่ะ จัดไปต่ออีกคูณ10ค่ะ
俺にかなうわけがない。
สุดยอดเลยคุณพี่ เปิดหัวมาที่ เมกะ176 บาทด้วย bet 7 บาทนะกำไรมา170แล้วนะจ๊ะ มาทุกคน ไปกันต่อยาวๆค่ะ สวย ไปมา2ตัว scatter ตกลงมา2ตัวยังไง ขอแค่ตัวเดียวเท่านั้น เป็นจังไดเป็นจังได มันเป็นจังได
やるしかねえ。
มาลุ้นกันดีกว่า12หมุนฟรี จบนี่จะได้ไปถอนไหม จะได้สัก200-300ไหม ถ้าได้สัก100ถือว่าแบบ น้อยมากนะคุณพี่ จัดไปสัก200-300กำไรงามๆเลยนะ เบ็ด7 บาทเนาะ สวยเลยคูณ10มาอุ้ย
雑魚が俺に勝てると思うな。
เรียบร้อยค่ะ ไม่กลับมาอีก272 บาทไปกันต่ออีก6หมุนฟรีนะคะ ยังไง อีก2หมุน คูณ5มาดอกนี้ คูณ5มาฝั่งนี้แล้วไปไหลทำไมฝั่งนู้นล่ะ โอ้โห หน้ากากมาสวยๆ แถว คูณ17
これが実力の差だ。
เมกามาอีกแล้วค่ะคุณพี่จ๋า
覚えておけ。
จัดไปที่เราเมกามาอีก
俺の刀には情けはない。
341 บาทนะคะ ไปอีกหนึ่งรอบสุดท้ายจ้ะ โอเคเลยทุกคน จบกันไปที่ 12 หมุนฟรีนะคะ668
見事だ。
บาท ไปขยับกันดีกว่า ไปกันที่ bet 20ละกัน มา โอเค ยังไง ไวมาแบบนี้ คูณ8ก็ยังดี ได้อยู่ ได้อยู่พี่300โต๊ะ หน้ากากมา15จังหวะนี้ไหลไหม ไม่ไหลนะคะทุกคนเดี๋ยววันนี้ขออนุญาตไปถอนก่อนละกันนะจ๊ะ ใครที่อยากตามนะ พิกัดด้านล่างใต้คอมเมนต์นะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายจ้า